ไอเด็กเฮีย
มึงสิเหี้ย
อ้าว
142
แอบดูเกงในใช่ไหมเนี่ยตะเกีย
ไม่เห็นนะแต่ว่าสีขาว
สีม่วงวะ
ในโรงนั่งใหม่โอเคสีม่วง คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้จักรยานสีแดงในการรับชมและรับฟัง น้องๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
พี่
ยาวนะ
น่ารักไงคะ
เอออยากไปเที่ยว อยากไปเที่ยวนะ
หนูอยากไปเที่ยวไหนหนูโชกซะ ลูกเอ้ย หนูลูกไอ้หนู
ครับ
โอ้หนูโชกซะ ไม่เอาทรงเลยลูก ไปเที่ยวไหนคะอยากไปเที่ยวไหน
ผมอยากไปทำอะไรสนุกสนุก
เช่น
ขายยาจกปูน
โอ้ได้โอ้แต่ขายยาจกปูนตอนนี้ใครจะมาไล่หนูเขาอุ้มกันอยู่
ที่หนูนะพี่สาวทำอะไรอยู่
ไปเดี๋ยวพาไปขายยามียาป่ะหนูมียาป่ะ
พี่นะ
โอ้หิวเลือดด้วย แอบดูเกงในใช่ไหมเนี่ยตะเกีย
พี่นะแต่ว่าสีขาว
สีม่วงว้ายดูสิ
ในโรงนั่งใหม่ โอเคสีม่วง อะไรครับเนี่ย
ใส่แหวนด้วย อันนี้หนูแต่งงานกับใครกี่ขวบแล้ว
ขโมยเข้ามา
เฉียบไปเลย นี่เป็นวิทย์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
มิจฉาชีพ
ใช่ครับเฮ้ยไม่ใช่ครับ
คุณคะ คุณคะ
ครับ
มากับแฟนเหรอคะ
ได้ครับ
สนใจจะมีลูกไหมคะ
ไม่เอาหรอกครับ เด็กตัวแค่นี้หัดดูดกัญชาแล้ว
มันเป็นวิธี
เขาเรียกว่าใช้ชีวิตคุ้มค่ะ
โอ้โห โตไวจังเลยอ่ะ
ขอบคุณนะ
ไม่ใช่คำชมลูก
ไม่ใช่การ
ไอ้หนูเขาไม่ใช่คำชม ไปเราไปกันดีกว่า ยังเสพอยู่ปะ
เรียอยู่นะแต่ก็จะหมดแล้ว
เมาไม่เอาทรงเลย
ดูสิ แล้วหรือยัง ฮัลโหลในนี้มีคนชื่อเศษตังไหมคะ
มีครับว่าไงครับสวย
ยืมมือถือหน่อย
ขอคุยกับเศษตังโอ้โหหัวแก่ทุกคนแก่ทุกคนเลยค่ะ
379
ขอข้าวกินหน่อยขอกินหน่อยนะขอกินหน่อย
กระเป๋าเลขอะไร
ผู้หญิง มีเนื้อไหมครับ ขอเนื้อหน่อยได้ไหม
กระเป๋าเลขอะไร
เท่าไหร่นะ
1,200ครับ1,200นี่ครับคนนี้ครับข้างผม
หน้าแก่มาเชียว
1,200ครับ
ไม่พี่ขาพี่เลขอะไร
161ครับ
สองครับ
ใครอ่ะ
พิมพ์ซิลู
ใครอ่ะ หนูโชว์นิ้วด้วยอ่ะ
ว่าแต่เราชื่ออะไรครับ
โบลุ
ชื่อโซอินทีครับ ชื่อโซอีครับ
เด็กนี่น่าโดนตบนะ
ก็มาดีนะก็มาดีนะก็มาดีนะ
อยู่นครบาลใช่ปะ
ใช่
ขอ
นี่เสียงน่ารักว่ะเด็กผู้หญิงเหรอ เด็กผู้หญิงเหรอ
ใช่นะ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
เคยว่ะ
ชื่อโซอีนะ
แต่วันนี้ไม่มานะ
ว่าใช่
ลุงไม่อยู่นะครับ
ชื่ออะไรนะ
พรุ่งนี้
ลุงเป็นหัวแก๊งปะ
ครับ
ไม่ผม
โซฮี
เอาดีๆขอเบอร์ลุง
โซฮีคือ
ใครอ่ะ
ต้อง
ขอผู้หญิงมาตู้นี้หน่อยครับเหงา
ใช่สิพอแบบพอออกนอกเมืองไปก็
ครับ
ผู้หญิงก็เต็มนั่นแหละเริ่มเลย
ไม่ใช่เราไม่
เศษตู้เราไม่มีผู้หญิงเลยว่ะเศษ
ก็นั่นไงนั่นไม่ใช่ผู้หญิงตรงไหน
น้องถุงที่เราไปป่วน
อยากได้แบบน่ารักอุน่ารักอุอะครับ
อ๋อบูม
ครับผม
ที่พาไปจกปูนปะ
เองเรียกเด็กคนนี้ดิ
เขาชื่ออะไรนะ
โซฮี
ไม่ใช่ละ
โซฮีสวัสดีครับ
อ๋อบู
สวัสดีครับ
ไอช่างมัน
นี่เวลาเรียกเด็กโซฮีเราต้องเรียกไงรู้ไหม
จำไม่ได้แล้วกัน
เรียกไงฮะ
เรียกอย่างนี้
โทรศัพท์ขายปะ
ไม่มีโทรศัพท์ขาย
อะไรเรียกหมาเรียกนั้นเรียกหมาหรือเปล่าไอ้ชาย
หมาบ่าย
ให้ยืมมาให้ยืมมากระเป๋ามา
เอาจังอ่ะหนู
ก็มาดีก็มาดีครับก็มาดีก็มาดีเล่นจิงโง่มาดี
เอ้ยเอาตังค์มา
ผมไม่ได้ปลา
947
ไอ้จิงโง่มาดีไอ้จิงโง่มาดีครับ
ไหนดูสิหันมาสิ
ใคร
อุ้ย
ไม่รู้
อย่างกับนิ้วกุดเลยลูกเอ้ย
เอาก็
ผมไม่กำลังใจผมไม่กำลังใจครับว่าหน้าโง่
เขาไม่เห็นเผื่อเขาไม่เห็นเผื่อเขาไม่เห็นหนูขึ้นมือมามันจะได้สูงขึ้นเผื่อเขามองไม่
เฮียครับ อุ้มอุ้มอุ้ม
อุ้มแล้วอุ้มแล้ว
อุ้มไม่ได้ครับอย่างนี้
อ๋อออกมานี่ออกมานี่
ไม่ขนามือพี่เลย ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
ไหนอ่ะ
นี่
ไปแล้ว
นี่เศษเห็นไหม
เอ้าเด็กแทงมันดิ
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
แล้วของแล้ว
โหนี่ mini heart เหรอเนี่ย
ใช่ mini heart ทีมันลูก ทีมันไอ้หนู ทีมัน
ก็มาดิเด็กก็เตะได้นะ
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
น่ารักปะ
ทุยทุย
ทุยทุยด้วยอุ้ย
อยู่นี่ก็ได้
เล่นน้ำลายด้วย
ทุย
400 เมตรผมอยากนอนเตียง
ไอเด็กเฮีย
มึงสิเหี้ย
ง่วง
เด็กจ่าด้วย
ไอเด็กเฮียที่อยากนอนบ้านเด็กกำพร้า
ก็มาดีก็มาดีก็มาดีครับก็มาดีครับ
ไปปากกันทีนะอันแน่ นี่นั่นนิ้วหรืออะไรอ่ะ
ไม่โซฮีบอกดีว่าใหญ่เท่าโซฮีหรือเปล่า
นั่นนิ้วหรืออะไรอ่ะนิ้วหรือหนอนอ่ะ
จริงจริงจะเรียกแต่กระจุกนะครับ
โอ้โหโอ้โหจุกแค่ไหนครับน้องเอ้ยไม้ใครไม้ใครพูด
กลัวพี่กลัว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 
ไปปากทีเลยเด็กนรกเลย
ทุยทุย
มา
ทุยทุย
ถุยอะไรครับถุยอะไรครับ
ทุยทุย
ทีดิมั้ง
จะจริงก็ออกมาดิจะจริงก็ออกมาดิแค่นั้นแหละก็ออกมาดิ
โอ้โหไม่มีกระจกอะนะจับ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
ลูกกอกปะ
จะรออะไรกันล่ะไปกันเลยสิวะ
แช่พวกยาดองอะแช่ของเหล้างูเห่าอะ
หมอผมนี่หมดแล้วชุดหน่อยดิ
มาดิมาดิ
เอาไปไหนแล้วอ่ะออกไปแล้วเหรอออกไปแล้วเหรอ
ปล่อยไว้งี้แหละปล่อยไว้งี้แหละไหนไม่ได้
เพื่ออะไรครับเนี่ย
ไม่ได้จริงลงไม่ได้จริงลงไม่ได้จริงลงไม่ได้
ดีครับเรียบร้อย
อันนั้นเหลืองนะ
ห้ามเข้าไปนะเด็กน้อย
โอเคนะได้นะ
ขออย่าเข้าไป
พี่ยายทำอะไรอ่ะ
โคตรสนเลย
เราจะห้ามเข้าไปห้ามไปเข้าไปโดนใบนะ
ห้ามเข้าไปเหรอ
นะ
อ๋อครับ หนูไปอีกตู้หนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับ
มี
เขินคน
หนูอย่าดื้อไอตัวเล็ก
จริงนอนมันก็เข้ามาให้แล้วนะหมอ
กดแบบ
กดอะไรอะคะ
ก่อนกดยืนก่อนถึงแบบ
หมอมานอนตรงนี้
ให้ตัวตรงอ่ะ
ไม่มีข้าวด่ะไอ้ดื้อใครอ่ะ
โซฮีไปดูดมายัง
ดูจนเต็มบอร์ดแล้วเต็มบอร์ดเลย
มีตังค์1,000อ่ะเองอะมีตังค์ให้พี่ไหมจะนอนเตียง
ไม่มีแล้วอุ้มหน่อยครับหมอขออาบน้ำหน่อย
เดี๋ยวไปกดมาให้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวหนูโดนเนี่ย
เดี๋ยวไปกดมาให้นะ
ดื้ออย่าให้ใครเห็นนะ
เดี๋ยวไปกดมาให้นะให้ไปกดมาให้หรือเปล่านะ
ไอ้ใครเห็นนะเราโดนไปด้วย
เดี๋ยวมานะไอ้เหี้ยหยิบผิดหยิบถูกไอ้สัส ล็อกโรตี
เดี๋ยว
ความไม่มาหมดอะกระบงกระบอง
เฮ้ยพี่สาวเป็นไงนะพี่สาว
ดันได้ไหมโซฮีดันหมอได้ไหม
182ครับไอ้ลูกกอก182ครับไอ้ลูกกอก
แล้วทำไมไอฮีโร่เข้าได้วะ
ครับ ทูฝากลูก
อันเนี้ยครับ แล้ว
อ้าวไอ้เหี้ย
ไม่ได้แล้วนี่
ไอ้สัส
พอดีมีลูกกอกให้มา
ไอ้เหี้ยกูเข้ามานอนเฉย
ได้ค่ะได้
การหน้าจอก่อนพี่
ช่วยด้วยนะผมจะเข้ามาติดนะช่วยด้วย
ลูกกอกใครว่าเองอะดื้อชิบ
ไปเลยครับหมอไปอ้าวไม่ทันแล้ว
ช่วยด้วยนะช่วยด้วยนะผมเตียเข้ามาข้างในนะ
จะช่วยแต่เราอุ้ม
แหมมันจังหอมฉุย
ชิบหายแล้วไม่มีโทรศัพท์ไอ้รู้มีปะ
ผมมีนะผมมีนะผมมีนะ
ไม่เป็นไรลูกกอกได้ไม่ได้ได้เอากับพี่เอากับพี่เอากับพี่
มีกี่เครื่อง
มีสองพี่มีสอง
โอเค
กอกโอ้หนูห้ามเข้าออกนะมันผิดนะ
ผมไม่ใช่ชื่อลูกกอก
เออลูกกอก
ผมชื่อโซอี
อยู่ข้าตายครับ
ผมชื่อโซอี
มีข้าวขายหรือเปล่า
เสียงดังว่ะ
ใครวะ
เสียงดัง
ใครวะ
เสียงดังว่ะ
เอาข้าวมาดิไอเด็กเวร
ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอกไอ้สัตว์
พูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
ผมบอกว่าไอ้สัตว์ในนี้น่ารักชะมูเลยไอ้เต้ากระต่ายเต้ากระต่าย
แล้วขอหน่อย
อ้อนก่อน
ขอข้าวหน่อยหาเด็กโง่
น่ารัก
เล่นเลยจะตายแล้ว
ตายไปซะ
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
เฮ้ยไม่ได้ทำนะผู้ตายเขานี่ไม่โง่ไอ้หน้าโง่มันหน้าโง่อ่ะหมอมันดีๆมันหน้าโง่ไอ้หน้าโง่อยู่ข้าตาย
โอ้ยเด็กเหี้ยนี่ด่าโคตรแรงอ่ะไอ้สัส
โอ้ไม่รู้จัก
เต้าหล่อใคร
ตบกูยังลูก
ไอ้เหี้ย
อะไรครับ
ก็ให้น้ำเกลือใช่ไหม
ก็ข้าวห่อตะปูนนี้
พี่ชายกระเป๋าอะไรพี่ชาย
สี่สี่สี่
ชีไม่มี
สี่สี่เนี่ยน่ารัก
เอาไปเลยซะ
ทุยกูนึกว่าเจ๋ง
ไป วันวอนก่อน
ขอหน่อยครับ
เอาน่ารักเอาน่ารักกว่านี้
เอาอะไรน่ารักอ่ะชื่ออะไรน่ะ
ชื่อโซอี
อะไรนะ
โซอี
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 โซอือ
โซอีผมเป็นลูกครึ่งผมเป็นคนเกาหลี
เป็นลูกผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย
เป็นลูกผสม
สองครึ่งบอกครึ่งน้ำ
เฮ้ยคนน้ำชื่อแมว
ขออีกพันหนึ่งขอพันหนึ่งขอพันหนึ่งขนาดเตียงไหนจะตายแล้วจะตายแล้วน่ารักจังมาจุ๊บหอมเองทีมา
จริงๆนั่นก็จริงนะคุณหมอ
เอาพันหนึ่งเลย
คุณหมอขอตังค์ก่อนเดี๋ยวผมโอนให้
จะจุ๊บเม่งให้มา
เอ็งอย่ามาทำซ่า
จริงๆแบบว่าเอาไป2,000เลย
เออน่ารักจังอ่ะให้จุ๊บเม่งหรือให้จุ๊บก้น น่ารักเกินนี่คนเนี้ยถึงมันจะปากดีก็เถอะ ไม่ถึงเลยนี่
หมอคะอยากไปอาบน้ำอะค่ะ
ตังไม่ถึงอะ ตังไม่ถึงอะ
ไปสู่สุคตินะ
ขาดอีก1,000อะ
อะไรมัน1,000น่ะ
ขออนุญาตอาบน้ำ
มันเหลือ200แล้วนี่
อะไรอะ เตียงนอนมันนอน1,000
มันติดลบอ่ะ
โอ้โหจะบ้า
มีไม่งามไส้
โอ้โห
ไอ้หนู
โอ้โห
มาจุ๊บเม่งมาจุ๊บเม่งมา
โอ้จะจนดิ
1 1 2
เออรอแค่ตรงนี้เดี๋ยวมา
ได้
อะไรก็ได้2,000เนาะ กูทำอะไรคือแบบทำไมต้องไปหาเขาวะเนี่ยงงชะมุด แก๊งก็ไม่ใช่ พี่ก็ไม่ใช่พ่อก็ไม่ใช่ ไม่ต้องไปกดเงินไม่ให้มันงงชะมุดเลย
เฮ้ยมานี่ ไอ้หนู
พูดบอ
ไอ้หนูน้อย
ว่าไงครับ
รู้อยู่ไหนวะ
ว่าไงครับ ว่าไงครับพี่ชาย
ขอตังค์หน่อยครับครับขอตังค์หน่อยครับชื่ออะไรอ่ะเราชื่ออะไรนะ
ชื่อโซอี
ชื่อเรียกโคตรยาก
โซอี
ไม่ค่อยชอบเด็กเลย
ชื่อเป็นชื่อไม่ต้องเอา1,000อะ
ไม่ค่อยชอบเด็ก กระเป๋าสี่สี่ไอโซอือไปแล้วเอามา
พูดบอ พูดบอ
ขอตังค์หน่อยครับ
บอกว่าโซอีน่ารักที่สุด
โซอีน่ารักที่สุดเลยครับขอตังค์หน่อยครับ
โซอีเป็นเด็กดีชะมุด
เป็นเด็กดีชะมุดเลย ชะมุดชะมัดเลย
เอาไป
คิ้วสุดๆอ่ะ
จริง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 นั่นก็จริง
แต่ไม่ค่อยชอบเด็กอ่ะ
อ้าว มันน่ารักเหรอคุณหมอ โซอีไม่น่ารักหรอนะนี่
ไม่ชอบเด็กเลยอ่ะ
ไม่ยอมนอนตอนควายไม่ยอมนอนเนี่ยค่ะ ไม่ยอมนอน ก็จะบื้อเลย บื้อก็จะบื้อเลย ขอให้ไปชูชุกตินะ
ไม่ค่อยชอบเด็กเลยอ่ะจริงๆแล้ว เป็นคนไม่ค่อยชอบเด็กอ่ะ ไอ้หนูไม่ชอบเด็กเลยอ่ะ ไม่ค่อยชอบเด็กเลยอ่ะ
แล้วชอบอะไร คือแบบส่งพูด
ไม่เล่นเลยอ่ะเศร้าอ่ะ
แล้วชอบอะไร
ไม่ชอบหรอกไม่ชอบอะไรทั้งนั้นน่ะ
ทุย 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 ทุย
ปากดียังวะเด็กเวร
ไปขมับแม่
ทุยทุย สุสานพ่อสุสานแม่จริงมีลูกต้องมันน่าติดคุกอย่างเงี้ย
เฮียนี่
ไอ้เปียก
ไม่เป็นใครวะ
ข้าเราสงสารเองจริง
เอาเบอร์มาดิ ทำไมเป็น เวรจริงนะเด็กคนเนี้ย ลูกเต้าเหรอใครนี่
อย่าดีกว่าไอ้น้อง ถ้าเองรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเองจะหนาว
ว่างหรือไงฮะ ว่างก็ไปหาอะไรทำไป
ทำอยู่นะไม่เห็นหรอ กำลังให้อาหารสัตว์อยู่
สัตว์ไหนอะ สัตว์ที่รุดด้วย
ใช่ใช่แค่ไป2,000เมื่อกี้
สัตว์ที่รุด
สัตว์อะไรก็ไม่รู้แหละ ดูเงินไป2,000เลยอ่ะสัตว์ตัวนี้กินโคตรแพงเลย
มาเดี๋ยวจุ๊บแม่งทีมา จะได้หายบ้าปะ
ไอ้จุ๊บหรอก
เดี๋ยวจุ๊บแม่งให้มาจะได้หายข้างสักที พูดไม่หยุดเลย โชว์บัตรดิเองโชว์บัตรดิทุกเต้าหรอใครวะ
ไม่โชว์ดอก
ไอเด็ก
พูดอะไรวะ เมื่อกี้พูดอะไรอะ
เด็กโง่
ไอเด็กชื่ออะไรเนี่ย
โชว์บัตรดิเด็กเด็กเวน
ไม่โชว์
Nope
ก่อนจะเป็นเด็กนี่ชื่ออะไรก่อนจะมาเป็นเด็กนะ
ไม่บอก
กลายร่างเป็นผู้ใหญ่หน่อยได้ปะ
นะไอเวน
ผมไม่ยุ่งคนนะผมไม่ยุ่งคน
อย่าให้รู้นะ
ถ้าผมยุ่งคนผมตายตั้งแต่อยู่ในท้องแล้ว ทะเลาะกันลกอยู่
เร็วๆบอกมาบอกกันดีป่ะ จะเอาใช่ไหม
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ไอ้ออกมาได้ไงอะ ไอ้เหี้ยออกมาได้ไง ไอ้เหี้ย ออกมาได้ไง ออกมาได้ไงจะฟ้องคุณตำรวจจะฟ้องคุณตำรวจ ผมไปจ่าย2,000จะยิงผมทำไมอ่ะจะยิงผม2,000ไม่มีค่าอะไรเลยเหรอ
ไม่มีค่าไอ้คนตีนอ่ะ
ผมขอโทษได้หรือเปล่าผมยังเด็กอยู่ผมยังรู้เท่าไม่ถึงการ ผมยังรู้เท่าไม่ถึงการนะ ให้เอาไปผมได้หรือเปล่า ผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
จุ๊บเหม่งที ค่าเงิน2,000เอาเหม่งมาดิ
ผมไม่ได้ตั้งใจจุบตูดมา
จุ๊บทีมา ว่างหรือไงฮะ เอ็งว่างเหรอ เอ็งว่างเหรอ
นี่ว่างนะไปดูพวกนางโง่ติดคุกนะ
โอ้ยเหี้ยโคตรแรงอ่ะ
ผมร้อยเล่นนะผมดูในทีวีอ่ะ
ดูเรื่องอะไรมา เด็กเป็นเล็ก
มาจุ๊บยังไม่ใช่ผมจะจุ๊บมันอ่ะพี่ชายไม่จุ๊บผมแล้วนะ
มาจุ๊บทีมา
เดี๋ยวผมเฮ้ยพี่ยายผมไม่มีคมเดี๋ยวพลาดโดนเดี๋ยวพลาดโดนครับเก็บ อันตรายไม่อันตรายนะ ใช่ครับทำดีทำดีครับ
พี่ไม่ได้แพ้ แต่พี่ออมให้
พี่ชายไปทำอะไรมาติดคุก พี่ชายไปทำโอ้พี่ชายก็เฟี้ยวเลยโคตรดาวโคตรตึงโคตรจุดโอ้พี่ชายชื่ออะไรนะพี่ชายชื่ออะไรอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ป๋า
ไอ้เหี้ยรำคาญว่ะ
ทำไงผมทำไมอ่ะผมทำอะไรผิดอ่ะ
ไป
ทำไงผมเฉยเลยอ่ะ
ไป
ผมทำอะไรผิด
จะใส่เกิดอะไรเงี้ย
ไปก็ได้ไว้ฉัน
โอ้ยเหี้ยคนแรง
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
พี่เช้า พี่เช้า พี่เช้าข้าวกินเบา
มีแล้วครับเราอ่ะมีข้าวกินหรือเปล่า
พี่เช้า
ครับได้ยินพี่ไหม
ผมขอกระเป๋านะผมขอเรียกกระเป๋านะ
ครับว่าไงแป๊บนึงนะ ก่อนเลยได้ไหมคืออะไรอ่ะ อ๋อให้ออกไปเลยเหรอ ตอนนี้ให้ตมเหรอ พอเข้ามามันจะได้4 นาทีใช่ไหม โอเคค่ะโอเค
พี่ดาวนะ
โอเค
พี่ดาวนะ ขอเรียกกระเป๋านะ
1182ครับเรานี่ไม่กลัวอะไรเลยนะ ดื้อจริงๆเลย อะไรเนี่ย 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 ให้ ทำไม มีใช้หรือไงไม่เอาไปรับเกตหรือไง
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me Captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.